เปลี่ยนกรองเบนซินนะครับ เปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็ทำความสะอาดหัวฉีดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ต้องพามาดูนะครับว่าเราทำงานอะไรกันบ้าง มีรถที่เสร็จไปแล้วรอส่งจากเมื่อวานนะครับ2คัน Toyota Alphard ตัว 20 ที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับเอาเข้ามาให้เราเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำ Chevrolet Captiva ตัวปี 2012 นะครับเอาเข้ามาดูแลในระบบเบรกเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังแล้วก็ช่วงล่างทั้งคันโช้คอัพต่างๆด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอลูกค้ามารับบ่ายนี้ วันนี้มีงานอยู่ 3 คันที่เราจะต้องจัดการกันนะครับ ช่วงบ่ายมีนัดเอาผาด 30 อีก 1 คัน เข้ามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่เวลไฟตัว 30 คันนี้นะครับ ลูกค้าเอามาตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้เราทำให้ตั้งแต่เช้านะครับ มาดูกันว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง เห็นอุปกรณ์แอร์วางอยู่แบบนี้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ระบบแอร์ ตู้แอร์หลังสภาพแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆทุกๆคนเห็นแล้วคงตกใจกันนะครับ แต่โต๊ะจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับของรถที่มีอายุประมาณ 10 ปีขึ้นไปแทบจะทุกรุ่นทุกคัน ส่วนใหญ่ถ้าไม่เคยทำความสะอาดเลยหรือออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้หมดนะครับเล่าให้ฟังก่อนว่ารถคันนี้เมื่อวานลูกค้าเอาเข้ามาให้เราตรวจสอบดูนะครับบอกว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นมีปัญหา ผมก็ได้ทำการเอาเกจวัดเนี่ยเสียบไปที่ระบบแอร์นะครับสรุปว่าน้ำยาแอร์ขาดแสดงว่ามันต้องมีจุดรั่วนะครับตู้แอร์ด้านหลังชอบรั่วนะครับคันนี้ลูกค้าอยากจะยกระบบใหม่ทั้งหมดมีเปลี่ยนตู้แอร์หน้า ตู้แอร์หลัง บล็อกวาล์วด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนกรองแอร์ไปด้วย เปลี่ยนแผงด้านหน้าไปด้วยนะครับ วิธีการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงสักหน่อยนึงนะครับ แต่ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆกับสิ่งที่เราได้รับนะครับ แล้วคุณภาพที่เราใส่ลงไปนะครับ เต็มที่แน่นอนนะครับ เรารื้อออกมาทำความสะอาดให้เพื่อนๆทุกชิ้นส่วน รวมถึงในระบบท่อระบบน้ำยาต่างๆนะครับ เราทำความสะอาดให้ทั้งหมด ต่อจากอาการเรื่องแอร์คันนี้ยังมีอีกหนึ่งอาการนะครับ คือมีเซ็นเซอร์วัดท่อไอเสียทำงานผิดปกตินะครับ มีปัญหาเกิดมาจากระบบการจุดระเบิดที่ผิดปกตินะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ยังทำงานได้อยู่ปกติทั้งบนและตัวล่าง ผมได้แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนกรองเบนซินนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ทำความสะอาดหัวฉีดไปด้วยนะครับ มาต่อที่เอาผ่า30 คันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า check engine ขึ้นนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ P1750 นะครับ Brake ECU Fault U0073 Control Module Communication Bus Off นะครับ U0163 Lost Communication with Navigation Control Module นะครับ อยากจะบอกว่าโค้ดเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับระบบปั๊ม ABS ทั้งสิ้น ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ U0163 นะครับ Lost Communication with Navigation Control Module นะครับ ก็คือว่าโมดูลที่อยู่ในปั๊ม ABS นะครับ หรือว่า Solenoid นะครับ มันทำงานติดขัด ก็เลยไม่สามารถส่งสัญญาณไปที่กล่องควบคุมของระบบ ABS ได้ อันนี้อันเนื่องมาจากการที่ว่าบางทีเพื่อนๆลองสังเกตเห็นว่ารถที่แบบมีระยะเวลา การใช้งานสัก 10 ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่เคย service เกี่ยวกับระบบน้ำมันเบรกเลยเนี่ยอาจจะทำให้ solenoid ติดขัดได้ อันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ วิธีการแก้ไขเรามีอยู่ 2 อย่างคือรื้อแม่ปั๊ม ABS ออกมาทำความสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดระบบเบรกแป๊บเบรกทั้งหมดนะครับ รวมถึงปั๊มหน้าปั๊มหลังปั๊มล่างด้วยนะครับ ไม่งั้นถ้าในระบบมีสิ่งสกปรกอยู่ ต่อให้เราล้างปั๊มไปยังไง ก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิม หรือว่า 2 เราก็เปลี่ยนปั๊มไปเลยนะครับ ซึ่งปั๊ม ABS ลูกนี้ราคาประมาณ100,000นะครับ ผมเช็คศูนย์มาเมื่อวาน เดี๋ยวลองดูว่าลูกค้าจะเลือกยังไง แต่เบื้องต้นคันนี้เป็นลูกค้าประจำของเรานะครับ ผมบอกเขาว่าลองรื้อออกมาล้างเช็คก่อนไหมว่าสภาพ solenoid ข้างในเป็นยังไง แล้วเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับว่าเราจะทำยังไงนะ ก็คันนี้ก็วิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าปัญหาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็จะมี Camry คันนี้นะครับ เอาเข้ามาให้เราดูเรื่องของช่วงล่าง คันนี้เป็นรถลูกค้าประจำของเราเช่นเคยนะครับ เปลี่ยนโช้คไปเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วนะครับ ก็ใช้งานไม่มีปัญหา วันนี้เอาเข้ามาให้เราดูนะครับ ว่าเวลาวิ่งทางขรุขระเล็กๆน้อยๆเนี่ย มีเสียงดังกุ๊กกุ๊กกักกักด้านล่างพวงมาลัยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ระบบ rack พวงมาลัยนะครับ ก็งานวันนี้มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าบทสรุปของแต่ละคันนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คอยติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ